นี่สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลาบเนื้อนะครับนี่ ลาบเนื้อ นี่ เนื้อกระตับนะครับ ดู นี่ เราต้องล้างก่อนนะครับ นี่มาล้างก่อน เพื่อความ ไม่ต้องกลัวมันจะ อันนั้นนะครับ เพราะว่าเนื้อมันมีความ อันนี้อยู่แล้วนะครับ นี่ต้องล้างแบบนี้ ล้างให้สะอาดเลยนะครับ นี่ นะล้างแล้วก็มาสับ ล้างแล้วก็มาสับละเอียดนะครับ นี่ มันไม่เอานะครับนี่ จะเหนียว เล่ออกให้หมดนะครับ อ่ะไม่เป็นไรหั่นไปเลย ไม่เป็นไรแล้วหั่นไปเลย นี่หั่นเสร็จแล้วนะครับหั่นเป็นแว่นเป็นแว่นแล้วก็สับเลยนะครับ สับให้ละเอียด นี่เนื้อ ละเอียดแล้วนะครับ ใส่เกลือลงไป นี่ผักไผ่ครับ ผักแพรว ค่อยๆเหยาะเลือดนะครับนี่ใส่เลือดลงไป สักหน่อย นี่ความละเอียดก็ได้แล้วนะครับ นี่ใส่หม้อไว้ก่อน ใส่หม้อไว้นะ นี่ เดี๋ยวเราซอยตับนะครับ นี่ ตับสดๆนะครับ อันนี้ไม่เอา เอาแบบเป็นตอนนี้นะครับ นี่ นี่ กรุบๆนะครับ นี่มาแค่นี้ก็พอละครับ ใส่ลงไป ผักนะครับ นี่ผักเราใช้ ก็จะมีนี่นะครับ ผักแพรวใบมะกรูด หอมหอมนะครับ ไปหั่น นี่ผักแพรวนะครับ ผักชีไปเรื่อยต้นหอมใส่ลงไปเลย หั่น นี่เราก็จะปรุงรสนะครับ นี่ปรุงพิเศษลงไปเลย ปรุงพิเศษ พริก นี่พริกหอมๆคั่วใหม่ๆนะครับ น้ำปลา ดีนะครับ ดีดีแท้ๆนะครับนี่ ของแท้ของแท้ ทีนี้ก็พอครับ ใส่ใบมะกรูดลงไปก่อน นี่ ชิมนะครับชิมเลย เหนียวเหนียวมากเลยเหนียวเหนียวตุ้ยๆนี่ครับนี่ พอดีละ เราจะเพิ่มเลือดลงไปก็ได้นะครับนี่เพิ่มไปอีกสักหน่อย เลือดขมๆเพิ่มดีอีกสักหน่อยแต่มันอร่อยเลยละ นี่ แดงๆ เนี่ยปรุงพอดีแล้วก็ นี่ใส่ลงไปเลย ผัก ข้าวคั่วข้าวคั่ว นี่ นี่ เสร็จพร้อมเสิร์ฟนี่ นี่ ตักใส่ภาชนะใส่จาน นี่ ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ มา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  ตับ ใบมะตูม อร่อย อร่อยครับ อ่ะ เจอกันคลิปหน้าครับ